โอเค สวัสดีครับไทยเที่ยงนะ หุ้น เด่นประจำวันก่อน เด่นประจำวัน วันที่เจ้าตรงนี้เนาะ เด่นไทยเที่ยงนะครับ พิมพ์ได้ 9-5 เอ๊ะ 9-5 คัน0นะครับ ไทยเที่ยงดูดีๆนะครับ เบาได้ก็เบาอย่างนี้ดีกว่า เบาได้ก็เบานะครับ เพราะว่าเมื่อวานมันได้บนล่างแล้วอะพิมพ์ก็กลัวว่าวันนี้ไทยเที่ยงมันจะหลุดไง เนาะอันนี้เตือนเฉยๆนะ แต่ถ้าคนแบบ ถ้าคนอยากเล่นก็เล่นก็ไม่มีปัญหา <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ 52 เนาะแล้วก็93 94 94 96 97 นะครับ มาดูตัวเน้น เมื่อวันไทยบ่ายนี้เข้าตัวเน้นนะ 88 บนอะ เนาะ อ่ะ 50 เอ๊ะ 57 นี่ 57 กัน 52 แล้วก็ พี่ว่า 50 มามากกว่านะ 50 กับ 50 กับ 50 กัน 59 นะครับ นี่ โอเคกว่า 03 04 06 07 อย่างนี้นะครับ 07 เนาะ อย่าสับสนนะ แล้วก็ใส่ 52 ไปด้วย อันนี้ 57 50 50 52 วงเล็บ 55 แล้วก็ 07 นะใส่ 06 อีกแล้ว 07 มันน่าจะมาทั้งหมดเลยอะ เพราะมัน เด่นมันก็ชนกับเด่นไอ้เนี่ยเด่นทั้งวันอะ ให้พิมพ์ฟันเหรอพิมพ์ฟันเป็น06ขออนุญาตใช้เป็นเซตนี้นะ06กับ04 06 04แล้วก็59 59 51 52นะครับนี่นะไทยเที่ยง ขอให้โชคดีครับพรุ่งนี้วันนี้บ๊ายบายไทยเที่ยงเจอกันไทยบ่ายนะ